สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่ ของช่องเราแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเอาข้อมูลของซาบี้ อลอนโซนะครับ ก่อนอยู่ liverpool แล้วก็ตอนที่อยู่กับ liverpool นะครับ ซึ่งปัจจุบันแกยังไม่แขวนสตั๊ดนะครับ ผมจะเอาข้อมูลคร่าวๆมาเล่าให้ฟังนะครับ จะพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ วงการฟุตบอลมีหลายครอบครัวที่เป็นตระกูลฟุตบอลขนาดแท้ สืบทอดเส้นทางกันมารุ่นต่อรุ่น ซึ่งหนึ่งในตระกูลนักฟุตบอลที่กำลังมีทายาทในตอนนี้ก็คือตระกูลอลอนโซแห่งสเปน ที่มีทายาทมาดคุณชายก็คือซาบี้ อลอนโซเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลอยู่ณเวลานี้ ซาบี้ อลอนโซ หรือชื่อเต็มๆเรียกว่าซาเบีย อลอนโซ โอราโน ทายาทตระกูลนักฟุตบอลอลอนโซสืบทอดมาจากบิดาเปริโก อลอนโซ อดีตสตาร์ดังบาร์เซโลนาและเรอัลโซซิดัดในยุค แปดสิบ และทีมเรอัลโซซิดัดก็กลายเป็นสโมสรที่มีรากฐานชีวิตให้ตระกูลอลอนโซรุ่นหลังด้วย โดยเปริโกได้เอาลูกชายสองคนคือมิเกลกับซาเบียมาบ่มเพาะวิชาลูกหนัง ส่วนพี่ชายอีกคนคือจอห์น อลอนโซเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งทั้งมิเกลและซาเบียก็เติบโตได้ดิบได้ดีในทีมเยาวชนของเรอัลโซซิดัดมาพร้อมๆกัน และเล่นบทบาทเดียวกันก็คือมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่พรสวรรค์ในตัวซาเบียดูจะเปล่งประกายมากกว่ามิเกลผู้เป็นพี่มาก เพราะด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ซาเบียหรือที่ต่อมาเรียกสั้นๆติดปากว่าซาบี้ อลอนโซ ได้ลงเล่นเกมแรกในชีวิต ให้กับเรอัลโซซิดัดในสนามซานเซบาสเตียนของตัวเอง โดยมีโลโกเยสมาเยือนในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนที่จะได้ลงอีก สิบสี่ นัดในฤดูกาลกล่าว หลังจากนั้นในฤดูกาลต่อมา ซาบี้ถูกส่งตัวให้ไอบาร์สโมสรเล็กๆยืมตัวเพื่อสะสมประสบการณ์ แม้ถึงไม่ค่อยได้ลงเล่นแต่เมื่อกลับมายังซานเซบาสเตียนอีกครั้ง เจ้าหนูซาบี้ อลอนโซก็กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของชาวโซซิดัดไปทันที พรสวรรค์ของอลอนโซเปล่งประกายในแดนกลางเรอัลโซซิดัดมาก จากการสไตล์เล่นอันเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะจินตนาการในการเสริมสร้างเกมรุกให้กับเรอัลโซซิดัดโดยการวางบอลที่แม่นยำราวจับวาง ในฤดูกาล สองพันสองถึงสองพันสาม โซซิดัดสามารถสร้างประวัติศาสตร์โดยการคว้าตำแหน่งรองแชมป์ได้อย่างเหลือเชื่อ ซึ่งแน่นอนว่าอลอนโซมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของทีมในครั้งนี้ ชีวิตของมิดฟิลด์เท้าช่างทองยังพุ่งต่อเนื่อง เมื่อถูกเรียกตัวติดทีมชาติสเปนเป็นครั้งแรกในช่วงปลายฤดูกาลดังกล่าว และเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ในเกมที่พบกับเอกวาดอร์ อลอนโซในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีส่วนช่วยให้ทีมถล่มเอกวาดอร์ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ดี ในฤดูกาลถัดมา อลอนโซมีปัญหากับฟอร์มการเล่นที่ถดถอยลง เช่นเดียวกับโซซิดัดที่ไม่สามารถทำได้ดีเหมือนเช่นเคย แต่ชีวิตของอลอนโซก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้ง เมื่อเขาได้รับการทาบทามจากราฟาเอล เบนิเตส ยอดกุนซือชาวสเปน ให้ไปช่วยงานชีวิตใหม่ที่อังกฤษ กับทีมหงส์แดง liverpool ซึ่งอลอนโซเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดแรกที่ลาฟาดึงตัวเข้ามาสร้างทีม ที่เมอร์ซีไซด์ อลอนโซสามารถแจ้งเกิดในฐานะจอมทัพคนสำคัญในแดนกลาง โดยได้จับคู่กับสตีเฟน เจอร์ราร์ด กัปตันแห่งแอนฟิลด์ และกลายเป็นคู่กองกลางที่ดีที่สุดคู่หนึ่งในพรีเมียร์ลีกในเวลาต่อมา การวางบอลยาวที่แม่นยำราวจับวาง และการยิงไกลที่หวังผลได้ รวมถึงลูกฟรีคิกระยะอันตราย ทำให้อลอนโซได้รับการยอมรับจากแฟนๆและบรรดากูรูลูกหนังเมืองผู้ดีอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในยุโรปเลยทีเดียว และเพียงแค่ฤดูกาลแรกก็ได้สัมผัสเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ ห้า ให้กับหงส์แดง liverpool ในเกมสุดมหัศจรรย์เมื่อทีมไล่ตาม เอซีมิลานศูนย์ประตูต่อสาม และไล่มาตีเสมอ สามสาม ซึ่งอลอนโซก็เป็นคนทำประตูตีเสมอ สามสาม ให้กับทีม โดยทีแรกได้ยิงจุดโทษแต่โดนนีด้าเซฟไว้ได้ก่อนที่จะเข้าซ้ำอย่างรวดเร็ว สุดท้าย liverpool เป็นฝ่ายชนะในการดวลจุดโทษ อลอนโซกลายเป็นกองกลางคนสำคัญที่ขาดไม่ได้ของ liverpool ถึงขั้นที่มีการบอกว่า liverpool อาจจะขาดเจอร์ราร์ดได้แต่ขาดอลอนโซไม่ได้เด็ดขาด ในขณะเดียวกันก็มีการแซวช็อตที่ทั้งคู่จูบปากกันในอิสตันบูล จนเป็นข่าวฮือฮาว่าแอบเป็นเกย์ทั้งคู่ ในฤดูกาลถัดมา อลอนโซยังทำผลงานได้ดีสม่ำเสมอ แม้จะเปลี่ยนคู่ขาเป็นโมฮัมเหม็ดซิสซาโก้ กองกลางดาวรุ่งดวงใหม่ที่ย้ายมาจากบาเลนเซีย และทำประตูมหัศจรรย์ด้วยการยิงกว่าครึ่งสนามใน เอฟ เอ คัพรอบที่สามกับลูตันทาวน์
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
ซึ่งต่อมามีการเปิดเผยว่ามีแฟนบอลรายหนึ่งโชคดีได้รับทรัพย์ถึง สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ เพราะแทงไว้ว่าอลอนโซจะยิงเข้าจากครึ่งสนาม และในฤดูกาลนี้กองกลางมาดคุณชายได้สัมผัสแชมป์อีกครั้งในรายการ เอฟ เอ คัพ ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่ตื่นเต้นไม่แพ้กับนัดชิงกับ เอซี มิลาน โดยการเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมในการดวลจุดโทษ กับทีมชาติสเปน อลอนโซยังเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแม้จะมีคู่แข่งพร้อมแย่งชิงตำแหน่งมากมาย ทั้งเดวิด อาเบดา ลูเบน บาลาคา ซาบี้ เฮอร์นันเดส รวมถึงน้องใหม่ไฟแรงอย่างเชฟ ฟาเบกัส ซึ่งในฟุตบอลโลกปี สองพันหก อลอนโซก็ติดทีมชาติไปด้วย และเป็นคนยิงประตูแรกให้กับสเปนได้ในเกมนัดพบยูเครน ซึ่งเป็นประตูแรกและเป็นประตูเดียวที่อลอนโซทำได้ในนามทีมชาติ แต่ที่น่าเสียดาย คือทีมสเปนต้องตกร่วงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเท่านั้น สำหรับฤดูกาลนั้นผลงานของอลอนโซ่ตกลงไปจากมาตรฐานเดิมเล็กน้อย แต่กระนั้นก็ยังทำประตูมหัศจรรย์ด้วยการยิงครึ่งสนามอีกแล้ว ในเกมพบกับนิวคาสเซิล และเป็นกำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้ในแดนกลางของ liverpool อยู่เหมือนเดิม
Pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another.
แม้จะเริ่มมีข่าวหนาหูว่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในบ้านเกิดอย่างแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนาอยากได้ตัวไปร่วมทีมก็ตาม และยังมีคู่แข่งหน้าใหม่อย่างฮาเวียร์ มัสเคโรโน แต่อลอนโซก็ยังยืนยันว่าต้องการอยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไป และพร้อมต่อสัญญาออกไปหลังจบฤดูกาลนั้น ด้วยความหวังว่าอยากสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ liverpool สักครั้ง หลังจบฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ก็ยังมีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรปี สองพันแปด ที่อลอนโซยังมีภารกิจรับใช้ชาติ ถึงแม้เป็นแค่ตัวสำรองในนามทีมชาติ แต่เขามักจะถูกเป็นตัวเลือกแรกเสมอในยามถูกเปลี่ยนตัวลง และเขาก็ถูกยกให้เป็นกัปตันทีมนัดสุดท้ายของกลุ่มที่เจอกับกรีซ และได้รับเลือกเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมดังกล่าว จนในที่สุดเขาพาทีมชาติสเปนคว่ำเยอรมันได้ในนัดชิงชนะเลิศ และเป็นแชมป์ครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงปีซัมเมอร์ สองพันแปด มีข่าวลือหนาหูว่า liverpool จะเอาแกเรต แบร์รี่มาแทนที่เขา แต่สุดท้ายการเจรจาต้องชะงักลงเพราะตกลงค่าตัวกันไม่ได้ ทำให้เขาต้องอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแบบเสียความรู้สึกพอสมควร หลังจากโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมในวันที่ สิบเอ็ด ธันวา เขาก็เป็นคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านบอลได้มากที่สุดถึง หนึ่งร้อย ครั้ง และท้ายที่สุด ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยพอใจนักเท่าไหร่ หลังจากที่ว่าจะถูกขายออกไป แต่เขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ยอดยอดเยี่ยม และเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขานับตั้งแต่มาอยู่กับ liverpool หลังที่ช่วงปิดฤดูกาลทีมชุดขาวให้ความสนใจในตัวอลองโซ่เป็นอย่างมาก ตามจีบให้ร่วมทีมอยู่หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่แสดงทีท่าว่าอยากไป แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ทำตัวเหมือนอยากอยู่กับทีม และในท้ายที่สุด ดูเหมือนว่าทีมดังจากเกาะอังกฤษจะรั้งตัวไว้ไม่ไหว สุดท้ายยอมขายอลอนโซ่ให้กับเรอัลมาดริดในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเกร็ดเล็กๆน้อยๆของซาบี้ อลอนโซ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดนะครับ ก็ยังอยู่ในบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แต่ผมเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับ liverpool มาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าชอบถ้าใช่ก็ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปจบแล้ว สวัสดีครับ เดอะคอปทั้งหลาย